พระธรรมโรมบทที่ 1 คำขึ้นต้น เกี่ยวกับการทักทายเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ และการออกไปประกาศ ในโรมบทที่ 1 ข้อ 1 เปาโลบอกว่าตนเองเป็นทาสของพระเยซูคริสต์ และ เป็น อัครทูต อัครทูตคือผู้ที่พระองค์ทรงเรียกทรงตั้งไว้ ให้ออกไปประกาศ หรือเป็นผู้ที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ในโรมบทที่ 1 ข้อ 2 ข่าวประเสริฐที่ประกาศคือข่าวประเสริฐที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิม ในอิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 14 มีคาบทที่ 5 ข้อ 21 สดุดีบทที่ 22 ข้อ 1 สดุดีบทที่ 22 ข้อ 16 ถึงข้อ 18 สดุดีบทที่ 22 ข้อ 8 และสดุดีบทที่ 16 ข้อ 9 ถึงข้อ 10 ในโรมบทที่ 1 ข้อ 3 ถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์ก็ไม่มีข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐที่เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ มีดังนี้ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ลำดับที่ 2 พระเยซูคริสต์เกิดในเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งสามารถดูได้ในมัทธิวบทที่ 1 ข้อ 1 และสุดท้ายพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ในโรมบทที่ 1 ข้อ 4 พระเจ้าประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า โดยการให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อเป็นการรับรองว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ในโรมบทที่ 1 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 พูดถึงคนของพระเยซูคริสต์ คนที่พระองค์ทรงรัก คนที่พระองค์ทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชนหรือคริสเตียน ในโรมบทที่ 1 ข้อ 8 ถึงข้อ 13 เปาโลปรารถนาไปกรุงโรม ในโรมบทที่ 1 ข้อ 8 เปาโลยกย่องชื่นชมพี่น้องคริสเตียน เพื่อให้เขามีกำลังใจมีความชูใจ และในข้อที่ 9 เปาโลอธิษฐานเผื่อพี่น้องในคริสตจักรของพระเจ้า ในฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 1 เทสะโลนิกาบทที่ 1 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 เป็นตัวอย่างการอธิษฐานเพื่อพี่น้อง และให้เราตั้งโปรแกรมอธิษฐานเผื่อแต่ละคริสตจักร แต่ละคน แต่ละประเทศ ในแต่ละวัน ซึ่งเป็นเวลาหลังจากการเฝ้าเดี่ยว จัดให้เป็นระเบียบในการอธิษฐาน ในโรมบทที่ 1 ข้อ 10 พระเจ้าทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเปาโล เรื่องการเยี่ยมเยียนพี่น้อง และในโรมบทที่ 1 ข้อ 11 ถึงข้อ 12 เป็นข้อที่ดีมาก เปาโลมีความปรารถนาฝ่ายวิญญาณ อยากเป็นพระพรให้กับพี่น้อง เปาโลหวังว่าจะได้เป็นพระพร และจะได้หนุนใจ และได้รับการหนุนใจจากพี่น้องเช่นกัน และหวังว่าจะได้รับพระพรจากพี่น้องด้วย ในโรมบทที่ 1 ข้อ 13 เปาโลยังมีความปรารถนาที่จะเดินทางไป แต่รอเวลาของพระเจ้าที่จะเดินทาง ในโรมบทที่ 1 ข้อ 14 คำว่าเป็นหนี้ หมายความว่ามีพันธสัญญาที่ต้องทำ ต้องเป็นพยาน ต้องพูด จนกว่าจะทำสำเร็จ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงมอบข่าวประเสริฐไว้ให้กับเปาโล เพื่อให้เปาโลได้ใช้ประกาศ พวกอารยะหมายถึงชาวกรีก คนที่มีความรู้มาก คนที่มีปัญญา พวกอนารชน หมายถึงผู้ที่ไม่ใช่ชาวกรีก คนที่มีความรู้น้อย คนโง่เขลา โรมบทที่ 1 ข้อ 15 เปาโลพร้อมที่จะประกาศข่าวประเสริฐ และโรมบทที่ 1 ข้อ 16 เปาโลไม่มีความอายในการประกาศ เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด โดยการประกาศคนยิวก่อน หมายความว่าประกาศกับคนในบ้าน คนในครอบครัว แล้วต่อด้วยประกาศกับคนต่างชาติ หมายถึงว่าคนนอกครอบครัว โรมบท 1 ข้อ 17 ความชอบธรรมของพระเจ้าสำแดงอยู่ในข่าวประเสริฐ เริ่มต้นก็ความเชื่อ สุดท้ายก็ความเชื่อ และคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ในความเชื่อ ฮาบากุกบทที่ 2 ข้อ 14 ในโรมบทที่ 1 ข้อ 18 ถึงข้อ 32 เป็นเรื่องของกรรมชั่วของมนุษย์ การพิพากษาของพระเจ้า คือการปล่อยให้เขาทำบาป ในโรมบทที่ 1 ข้อ 24 ถึงข้อ 28 เพราะเขาไม่ได้กลับใจใหม่และหันออกจากพระเจ้า ในโรมบทที่ 1 ข้อ 18 พระเจ้าสำแดงความโกรธต่อการหมิ่นประมาทและความชั่วที่มนุษย์ทำ มนุษย์ดูถูกพระเจ้าและทำให้พระเจ้าเสียใจ ในโรมบทที่ 1 ข้อ 19 พระเจ้าได้ทรงโปรดสำแดงให้ใจของเขาทั้งหลายรู้จักพระเจ้า ให้เขาทั้งหลายขวนขวายการนมัสการพระเจ้า โรมบทที่ 1 ข้อ 20 เมื่อเรามองเห็นทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น ตั้งแต่เริ่มสร้างโลก เราก็จะเห็นสภาพของพระเจ้าในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ดังนั้นเราจะโกหกหรือแก้ตัวไม่ได้เลย ว่าเราไม่รู้จักพระองค์ สิ่งที่เห็นง่ายสุดคือความมีระเบียบของทุกสิ่งที่พระองค์สร้าง โรมบทที่ 1 ข้อ 21 ถึงแม้ว่าเขาได้รู้จักพระเจ้าแล้ว แต่เขาไม่ได้ให้เกียรติหรือขอบพระคุณพระเจ้า โรมบทที่ 1 ข้อ 22 เขาเป็นคนโง่เขลาแต่อ้างว่าตัวเองมีปัญญา โรมบทที่ 1 ข้อ 23 เขาเหล่านั้นไปนมัสการรูปเคารพ โรมบทที่ 1 ข้อ 24 เพราะเขาทำบาป พระเจ้าจึงปล่อยให้เขาทำบาป ยกตัวอย่างการล่วงประเวณีของพระในเมืองโครินธ์ที่ให้ผู้หญิงขายตัวและเอาเงินมาถวายในคลัง การปล่อยนี้เรียกว่าการพิพากษาของพระเจ้า เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ทำงานในจิตใจเขา เพราะเขาละทิ้งพระเจ้า พระเจ้าเลยได้ละทิ้งเขา โรมบทที่ 1 ข้อ 25 เพราะเขาเอาพระเจ้าไปแลกกับรูปเคารพ โรมบทที่ 1 ข้อ 26 ถึงข้อ 27 พระเจ้าปล่อยให้เขาทำสิ่งที่น่ารังเกียจของทั้งหญิงและหญิง ของทั้งชายและชาย ประกอบกิจอันชั่วช้า ประวัติศาสตร์ของโรม กษัตริย์ของเขาส่วนใหญ่เป็นโฮมเซ็กชวล ผลกรรมของการประกอบกิจอันชั่วช้าที่เห็นภาพคือโรคติดต่อทางเพศ เช่นเอดส์หรือ HIV โรมอาจเล็งถึงโลกเราในสมัยนี้ กรุงโรมมีทุกสิ่ง ในสมัยก่อนมีทุกอย่างที่ฟุ่มเฟือยในการใช้ชีวิต แต่โรมไม่มีอยู่สองสิ่งคือโรงพยาบาลและที่สำหรับลูกกำพร้า ในโรมบทที่ 1 ข้อ 28 เพราะเขาทำชั่วมีใจชั่ว เขาจึงไม่รู้จักพระเจ้า ในโรมบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 เปาโลบอกว่าให้เราถวายตัวรับใช้พระเจ้า โรมบทที่ 7 ข้อ 24 ร่างกายของเราเป็นของความบาปและความตาย โรมบทที่ 8 ข้อ 23 ร่างกายของเรารอดตายเพราะพระเยซู 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 19 ถึง 20 ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้า พระเจ้าได้ซื้อเราด้วยราคาสูง ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อ 20 ถึงข้อ 21 ร่างกายของเราจะถูกเปลี่ยนแปลงเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา และมารจะทดลองพระเยซูคริสต์สองอย่างคือ 1 ร่างกายและ 2 ตา ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ